ัดเืีนเยื่อเยาตีสามทุกว้านซึ่งโอลังคงแม่แววบานหัวใจโวดว่าที่ทอดตาเใจขอบคุณนะคะัพยายามสุดนิดเลยเมย

อะไรขาวนกร้องแลไวไหนการสุดท้ายแถวโน้นนะการสุท้ายแถวนน้นนั่นการสุดท้ายแถวริมนะการสุดท้ายหดไฟใช่ไหมใช่ไม่มีไม่มีที่อดจตรงนั้นเดี๋ยวเดินมาร้องมาแล้วเรามาลุ้นกัน เขานั <intrigued> ่งไปดูอะไรกันเนี่ยเขานั่งดูอะไรกันเนี่ยเนี่ยเขานั่งดูอะไรกันเนี่ยเขาลงเรือไปดูอะไรกันนเขาลงเรือไปดูอะไรกันไหมกหลเนี่ก็ลงเรือไม่หัวน้องไปฟ้าพนลองเรือลองเรือไม่ดียลบอก่ลงเรือดให้ไ้ทว่า ใช่ไหมรถน้องใช่ค <pl ains> ่ะคันนั้นไงเขาเล่นเก่งยังไงวะจอดอยู่นะจอดแล้วมีต้นไหนตอนนี้ไลฟ์ไม่มีคนถามว่าไลฟ์ยูทูบไหมตอนนี้ไลฟ์ยูทูบไหมให้ดูกันแต่ว่าเวลาเวลาน้องร้องเพลงจะไลฟ์ติ๊กตับนะส่งของขวัญได้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่นี่มาแล้วมาแล้วใครลงวะใครเป็นคนขับเนี่ยของขับเปล่าเขาหล่อมาแล้ว นอนแล้วเนี่ยขอในไลฟ์ไม่ค่อยร้องให้เนี่ยไม่ค่อยร้องเพลงให้เนี่ยคนเยอะคนเยอะเออนอนแล้วน้องย่อยิ้จ๋าใชจ้าใครไปนับใครไปนับไปลูกไปลูกไปลูกไลูกไปลคกาปกไปูนไปลปลูกไกไลูกไปนไปลูกไปนูกไปลูกลูอไปลกกลูไปลูกไปลูกไปกไปลูกไปลูกงกไูกไป อืมมาแล้วมาแล้วคนหล่อต้องฟอร์มมาแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้นะมองผิดจมูเด่นเนี่ยนี่จมูเด่นเนี่ยเห็นไหมเด่นมาแต่ไกลอะพอลรู้ว่ามาตรงนี้อยากจะถอยออกไปก็ได้ขอบใจแล้วป้ามาแล้วคนหล่อมาแล้วเสียผู้หญิงทุกคนนะเขาบอกว่าผู้หญิงลืมยากจริงนะป้า สู้เลยครับผู้หญิงอย่างเรา

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho mình Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video phải <laughs> dẫn